บอกผีนั่นเก้าเก้าสี่บอกผีไปซื้อเลขมันมาขอ
เดี๋ยวนี้
ให้มัน
บอกตัวใดก็แม่ผีนะ
แม่น
บอกผีตัวใดผีมาขอเลขบอกผีตัวใด
ฮะ
ผีมาขอเลขบอกเขาไปตัวใด
บอกกันเก้าเก้าสี่เราเห็ดอะไรแอวแล้วก็
แล้วดีใจแล้วถือเลข
แม่เราดีใจ มาอีกแล้วสิโอ้บ่ได้บอกน้ำเพิ่นหรอก
สายใหม่สายใหม่
มาพี่สิเว้าแทน
ประเทศไหมที่เขาโทรมาหาพ่อประเทศบอก
ถ้าเขาซื้อตัวนี้ได้นี่คิดว่าถูกทั้งประเทศเพราะว่าอื่นเด้อบ่แมน
ได้การพิษ
การการผิด
ยาวมือนี่เลยเนาะพ่อโส
อ่ะแม่ไก่ป้าดฝันคือฝันแม่นค่ะ
คนดังคนดังหวัดดี
ทำไมแม่
โอ้ยถ้าพี่บ้าบ่ได้ดอกพี่บ้าก็เป็นบ้าไปซะละ
อุ้ยบ้าถือเลขเอาแล้วแม่
เลขตามตัวตรงเนาะ
เออ
บ้า
ตลอดชีวิตเด้อ
บ้าตลอดชีวิตไว้
ทุกงวดเก่าละขอให้บ้าทุกงวด
แต่ว่าเห็นว่าผีมามาฟ้อนถือเลขเนาะแม่เนาะ
มาฟอนถือเลขบัดนี้ขึ้นสุดท้ายขึ้นมือเลขสิออกมันมามันมาเข้าความฝันว่า มันเป็นพากันไปทำบุญ มันเป็นเพราะไปทำบุญแล้วบัดนี้มันไปเฮ็ดเฮ็ดเกาะเฮ็ดศาลาอยู่กลางน้ำมันสิเป็นสะพานน้อยๆไต่เข้าไปก็เลยไปกับย่าอยู่ละเอียดไปทำบุญน้ำเพิ่นบัดนี้ไปฮอดเพิ่นกำลังบ้านกันแล้วคือก็ยังเข้าบ้านเจ็ดนาคนี่
ค่ะ
แล้วก็เลยได้มาหอบเสียน่ะหอบเสียจังซี่เต็มหมูกโคกได้มาโค่นเสียมาได้มาบัดนี้ก็เลยเห็นแม่ซี่แม่ซี่ก็หลายหลายเลยแม่ซี่ใส่มงกุฎน่ะเตรียมผ้าพี่ผ้าพี่ผ้าพี่มาซุ่มมันซุ่มผีน่ะ มันมันมาน้ำกันน่ะ มาน้ำกันหลายบัดนี้อั่นยายนึงก็เลยว่าผีก็เลยว่าอีลาว่าสั่นกำลังสิลุกแม่บ้านกับยายอะอันแม่ถามจะค้ำแน่ว่าไงในความฝันน่ะ
จ้า
ผีว่าน่ะ
ค่ะ
อันนี้แม่ได้ยินข่าวก็ว่าบอกเลยคนถือคักใส่แม่นอยู่บอกพะนะผีถามในความฝัน
ขนาดเลข
แม่นอยู่ยายน่ะว่าจังไดล่ะบัดที่นี่ได้ถามสอบเพิ่น
จ้า
แม่ก็อยากได้อยู่เขาจะได้แม่ได้เป็นหยังว่าซั่นจะได้เก่าตัวเก่าเก่าซีแล้วแม่พะนะ
พูดน่ะ
บอกผีน่ะมึงดู
ผีมาขอเลขไปซื้อ
ผีขอเลยไปซื้อเพิ่นขึ้นนี่ขึ้นบ้านน่ะขึ้นโต๊ะเตียงน่ะ
อืมจนฟันจนตกเตียงเต้แม่
ผีถีบบ่แม่
ผีถีบโต๊ะเตียงนะแต่ว่าเจ็บเอ็นข้อมันเศร้าอยู่ข้อไปฟาดกับอันกำแพงนั่นนี่
คือเต็มเต็มๆเนาะ
แม่นถีบคักถีบแน่เนาะจะว่าเนี่ยซอยขนเมาคอยคืนนะเท้าเอิ้นกันสวกอยู่ที่แต่มือกี่ดีกี่ดีเห็นเนาะนี่เนี่ยว่าเจ้าอยู่หม่องไดโอ้ก็อยู่ใต้เตียงมื้อน่ะ
ในฝันผีก็ถือเลขฟ้อนพร้อมติแม่
ฮะ
ในฝัน
ท่าใดก่อน
โอ้ยเราก็ฟ้อนแล้วเราดีใจเราสิได้ชุดเนาะ
เพิ่นฟ้อนจังไดกับแม่
เบิ่งอยู่
ก็พ่อในเบิ่งอยู่นั่นแหละ
อันนี้คือฝันเนาะนี่เนาะ
นี่ฝัน
แม่นอันนี้ความฝัน
ความฝันขันน้ำมนต์ก็
ฝันแม่นคักแม่นแน่เนาะแม่เนาะ
ไปกินก๋วยเตี๋ยวอยู่หนองหามมันก็โทรไปหาเด้
รับสายใหม่เลยแม่นบ่
ฮะ
รับสายใหม่เลยบ่ได้รับบ่ได้นอน
บ่ได้ท่านได้นั่นจะไปเรียกว่าไปขายของก็บ่ได้ออกอยู่
แม่นคือรอบมันเนาะ
แม่กายจักแม่นบ่แม่นเนอกจนผีได้มาถามเนาะแม่
แม่นสิว่าผีเลยมาถามว่าเรียกไปซื้อก็จักสิว่าจังไดล่ะเนาะ
ผีมาบอก
แม่นบอกถือแต่คนบอกผีก็ถือ
เออมันบอกฮอดคนบอกฮอดผีผีก็ถือ
ผีก็ถือ
แม่น
ผีก็ถือ
ใจเลขนำดีใจหลาย
เคยเห็นผีมาขอเลข
อืมผีมาขอเรียกไปซื้อ
ตองวดผีผีมาบอกก่อนบัดนี้ใกล้ๆเลขจะออกผีมาขอเลข
แม่น
ต้องมาให้ทั้งมาขอ
เคยเห็นว่าพี่น้อง
เครื่องมันมาย่ำ
คือว่าเคยเคยเห็น
มันมาย่ำแล้วเนาะมันบ่
เคยเห็นบ่พี่น้อง
มันมาย่ำ
บ่เคยแล้วพ่อ
อัน
แม่น
ผีศูนย์ผีถีบตกเตียงเนาะ
วันเพิ่นอันมาส่งสัญญาณว่าเลขถือแล้ว
เออ
แม่น
เรียกออกแล้วเรียกออกแล้วเรามาย่ำให้อย่าสิลืมเด้อล่ะพะนะเก้าเก้าสี่ล่ะพะนะ
ที่หา
เออบ่ลืมดอกเรียกว่า
ที่หากับแม่น
ผีไม่ย่ำตัวไหนก็ไม่
ฝันแม่นๆจังสี่อีกเนาะแม่เนาะ
ไปซื้ออยู่หนองขานอยู่ท่านอยู่ข้าวหนึ่งได้อยู่ผมบ่ได้หลายได้ได้เครื่องมื่นนี่ล่ะ
โอ้ยได้ครึ่งนึงโอ้ยดีใจนะแม่กายบัดนี้
ข่อยย่างออก
พอใหญ่นี่ได้หมื่นห้าเที่ยงเลยนี่พักกันแปว
ได้สู้ได้ทุกคนเนี่ย
ตัวใด
อันผู้ว่าบอกกับมาบอกเก้าเก้าสี่คือกัน
ผมมาบอกก็บอกเก้าเก้าสี่คือกัน
งวดก่อนกับมาผีส่วนกัน
โอ้แตะวาจะลืมเด้อเพิ่นขอเสือลายติแม่
แม่นก็ขอเสียสิได้ให้เล่า
อืม
เอาผู้ใดโชคได้มาน
สกอตคนอยากได้
พี่น้อง FC ผู้ใดโชคหมานอย่าลืมเสียลายสกอตเด้อ
อย่าไล่จากวัดผีเด้อ
สื่อแท้ที่เสียลายสกอต
เพราะว่าเพิ่นขอเนาะ
แม่ละบาดนี้เนาะแม่
เพิ่นขอเด้อ
เสียลายสกอตได้แน่นอน
แต่ว่าอันนี้เป็นขันน้ำมนต์แม่นบ่จ้าแม่
แม่นอันนี้
ขันน้ำมนต์นี่สามตัวแตกเลยตรงๆ ทั้งสองตัวสามตัวขันเฮาตัด
ทางหมาแน่บ่
นี่เนาะค่ะ อันนี้คือขันน้ำมนต์นะคะ
นี่ล่ะพระเยี่ยมว่าเก้าเก้าตาย
มาค่ะค่ะ
ตายว่าบัดนี้
บ่มีใจ
อืม
เอาหมุนมาทางนี้ให้เพิ่นเบิ่งในตัวอย่างบางตอน
บ่มีตาย
อันน้ำมนต์ยังเข่าสามตัว
ตายตัวนั้น
ขันน้ำมนต์พี่น้อง
แต่ขันน้ำมนต์นี่ที่จับสามตัวตรงนี่กับยกความดีให้พ่อโสพ่อโสเป็นคนจับให้
จักแม่นอีหลีเด้เนาะ
แปดเก้าสี่พี่น้องขันน้ำมนต์
แม่กายเป็นผู้ว่องกลม
กินช่วยกัน
ผีบอก
หากินช่วยกัน
ยอด
ลงแต้มหนึงเนาะแม่ไก่เนาะ
ที่ที่ทั่วมาแม่กายเมื่อเช้านี้แม่กายลืมเนาะแม่กาย แต่ว่าตัวสามตัวน่ะ
ลืมบ่คิดบอกบ่บ่ได้บอก
ครับ อืม ครับ
เพราะว่าพ่อโสเป็นคนจับ
ครับแม่น
มีสารเป็นคนจับ
เพราะเลขขันน้ำมนต์ที่จริงให้โตที่วงกลมใหญ่ๆนั่นเนาะแม่เนาะจะมีเลขแปดเลขสี่เลขสองเลขเก้าเลขห้าบัดนี้ โอปอก็เลยขอให้พ่อโสเป็นคนจับให้เนาะแต่ว่าแต่ก็จับแม่นค่ะอีหลีบัดนี้แม่กายเป็นคนมาว่องกลมให้
บ่กลม
ก็แม่นไปอีกโอ้ย
ครับครับครับแม่นครับ
เนาะ
แม่นจริง
แม่น
ผู้สร้างผู้สมอีหลี
แม่จ้ะ อ่ะแม่แล้วคอน
ตะกี้ตะก้อนโอ้ไปอยู่น้ำกันก็เล่าเล่าตีกันเรื่อยเด้อกับเล่ากันได้
ๆผู้ใด
กับผีบอกแม่
เราตายนี่จาก
โอ้ผู้นั่นก็บ่ทิมก็ยังห่วง
อืม
ก็ยังมาบอก
เรายังห่วงอยู่คือเก่าอยู่
ค่ะ
เล่าว่าเราเราขอฝากกับน้องพญเอียงเราว่ามึงได้ไก่ข่อยนั่นไปเด้อกันเจ้าเอ้ย
แสดงมาดวงคนละนี่กันเนาะ
แม่แม่แม่ขอถามหนะครับปล่อยตองวดบ่ฝันไป
บ่ท่านได้ฝันดอก
บ่ว่าแม่นอันเรียกออกแล้ววันขันตองเล่น
บ่บ่ท่านได้ฝัน
อ่ะเดี๋ยวพิมพ์รอเนาะตำเมื่อมาเมื่อนี้ก็มาแสดงความดีใจ
ท่านได้ฝัน
คนอาจสิไม่ยินดีนะ
เราก็สิมาอีก
เข้ามาแสดงความดีใจ
เรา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 
เราสิมาถามเอาเสือเด้อวันนี้
เราสิมาทางบ่เสีย
เนาะ
ได้ได้
ได้สกอตบ่จักตัวแม่
พิมพ์พิมพ์
ได้สมได้ได้สามตัว
สามตัว
มันสิได้หลายกว่าสามตัว
ที่ได้คือมันบ่
โอ้โหสิได้ลายเส้น นี่ผู้จับผู้จับให้สามต่อ นี่จ้า
อ๋อ
พ่อโซนี่เป็นผู้จับ
มันบ่ครับ
น้องสาย
ไม่ได้ว่า
ครับพี่น้อง
ธุรกิจ
ต้นดูกาแฟต้นดู
ได้ปิดบ้านรับโทรศัพท์อีหลี
นั่งกินก๋วยเตี๋ยวอยู่กับพี่เราพี่เรา
พิมพ์รอพิมพ์รอนะคะบันแหนมแรงแม่แม่ไก่อาจสิฝันต่องวดเนาะค่ะ
สามตัวนี่สองงวดติดแล้วเนาะ
มากไหม
ตรงๆเนาะ
มากไหมสิว่าเน่าบ่เนาะบัด
แม่ไปใส่แม่
จะป้าไป
เพราะฉะนั้นไปกินน้
เกินไม่เกินไม่แม่ไก่ก็ได้เอ้าก็ดีใจนะแม่ไก่เนาะ
ดีใจแล้วเนาะ
ำเอามาแสดงความดีใจ
เก้าสี่แล้วเราสามตัวแล้วให้
เที่ยวมาหาแม่ไก่นี่โดนแล้วเด้ก็ดีใจน้ำตัว
ฝันแม่นมากมากๆเนาะแม่เนาะ
ไม่แรงไม่แรงฝันเด้อแม่ไก่หรือฝันมาแล้ว
เรามาแลกกันสิฟันโทรไปหาดอกบ่ท่านได้ฟันดอกจันเนี่ย
แม่ไก่เอาหยังหมุนหัว
เอาหมอนด้วย
ฟันแม่นแม่
ดีใจ
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม